ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew จิรูเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมนำข้อมูลเด็ดมาให้เพื่อนๆนะครับผมดูกัน โดยข้อมูลนี้นะครับผมมาจากช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Quirk นะครับผมซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift เหมือนกันนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปนะครับก็จะเป็นการบอกเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีบั๊กเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งบั๊กที่ว่านะครับเป็นบั๊กที่ทำให้ป้อมเนี่ยไม่สามารถทำการโจมตีเราได้นั่นเองนะครับโดยวิธีการทำงานของตัวบั๊กตัวนี้นะครับผมมันก็เป็นลักษณะที่เราเนี่ยทำการหลบตรงบริเวณมุมหินนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครงงนะครับผมว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับอ่ะผมเล่นเป็นตัวเซตแบบนี้ใช่ไหมครับ มันคือป้อม tier 3นี้นะครับผมคือป้อมในสุดใช่ไหมฮะสิ่งที่ผมจะทำนะครับ ดูนะครับ คือผมจะมายืนตรงนี้ครับ นะนี่ครับผมดูนะ ยังยืนได้อยู่ นี่ก็ยังยืนได้อยู่นะครับ ขยับไปนิดนึงก็ยังยืนได้อยู่นะครับ ป้อมไม่ยอมยิงเรานะครับ แต่เกิดว่าเราออกมาระยะนิดนึง ดูนะครับ ออกมาระยะเห็นไหมป้อมสามารถยิงเราได้นะครับ พอเราอยู่จุดนี้นะครับ เราก็สามารถปักวอร์ดมองศัตรูได้ด้วยนะครับผม แบบนี้ คือจุดที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงมาก นี่จะเป็นป้อมล่างนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้ทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ทำได้นิดเดียวนะครับผม ดูนะฟึดเห็นไหมครับ นี่เรายืนได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ แต่ต้องระวังนะ ถ้าเดินไปอีกนิดนึงโดนป้อมยิงนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ เราหลบไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีทางหลบได้เด็ดขาดเลยนะฮะ อยู่ในระยะยิงของป้อม แต่ถ้าเป็นจุดนี้ดูนะครับ ถ้าเป็นจุดนี้หลบได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับผม เราสามารถหลบได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งบั๊กนี้นะครับผมเป็นบั๊กที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับผม แต่ว่ามันสามารถหลบป้อมแบบนี้ได้จริงๆโอ้อันนี้คือหลบได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับเนี่ยผม อยู่ตรงเนี้ยปุ๊บแล้วปักวอร์ดเนี่ย ก็สามารถเห็นการเข้ามาของศัตรูแล้วเราก็สามารถ gank ได้นะครับผม ทีนี้เรามาลองกับป้อมของ tier อื่นดูบ้างครับ คือถ้าเป็นป้อม tier 2เนี่ยตรงนี้จะเห็นไหม ลองดูครับ เฮ้ย ได้อยู่นะครับผมแต่ได้นิดเดียวครับ เห็นปะ ได้อยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม ทีนี้เรามาลองดูป้อม tier 1บ้างว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับ เรามาดูนะครับผมว่าป้อมนี้จะสามารถทำได้ไหมนะครับ ดู ปึ๊บ1 2 3 4เฮ้ยได้ครับ อูได้เยอะด้วยครับ เห็นไหมครับว่าได้ การที่เราหลบอย่างนี้ได้ก็จริงครับ ตอนแรกเราทำได้ใช่ไหมครับ แต่คือว่าศัตรูเนี่ยมองเห็นเราปุ๊บแล้วเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ ป้อมก็ยังยิงอยู่คำถามถามว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง คำตอบง่ายๆนะครับนั่นก็คือมันคือระบบของ Fog of War ครับ Fog of War คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมดูเปิดให้ดู เห็นคำว่า FOW ไหมครับ มันคือ Fog of War Fog of War หมายความว่าเมื่อเราแบบเดินไปเนี่ย เราจะเห็นหมอกเห็นหมอกดำๆไหมครับ นี่แหละครับ พวกหมอกพวกนี้คือ Fog of War ถ้าป้อมมองไม่เห็นเรานะครับ คือเรายังอยู่ใน Fog of War อยู่เนี่ย ป้อมก็ไม่สามารถที่จะยิงเราได้นะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดว่าผมเปิดให้ศัตรูและเรามองเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับ Fog of War ปึ้ง ป้อมยิงเราได้ทันทีครับ ดังนั้นครับจะถามว่ามันเป็นบั๊กไหม มันไม่ใช่บั๊กครับ มันเป็นระบบในเกมที่เราเนี่ยเพิ่งมาทำความเข้าใจกันนะครับผม มันเป็นระบบในเกมที่เราเพิ่งเข้าใจ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่แล้วศัตรูมองเห็นเราจากมุมไหนก็ตาม ป้อมก็จะมองเห็นเราด้วย แล้วมันก็จะยิงเรา ถึงแม้ว่าเราจะหลบตรงมุมนี้ให้ขอบขอบก็ตาม ถ้าอยู่ในวงป้อมยิงเราแน่นอนครับผม ดังนั้นถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วนะครับ มันคือระบบในเกม นะครับผมเป็น Fog of War เราเปิดปิดเราปิดอยู่ แต่คือเราเปิดให้ทุกคนเห็นเห็นไหมฮะ มันก็ยิงเราเหมือนเดิม ปิดปุ๊บไม่เห็น เปิดปุ๊บยิง ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ระบบนี้มันเป็นระบบในเกมนะครับ มันไม่ใช่บั๊กแต่อย่างใด แต่ที่จะมาบอกให้ผู้คนฟังเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันคือบั๊กหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่บั๊กนะครับผม ถึงแม้ว่าจะโจหัวมันเป็นบั๊กก็ตามแต่จริงๆแล้ว มันคือระบบภายในเกมนะครับผม ดังนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆว่าจะมาลองใช้ระบบนี้ใน rank ดูนั่นนู่นนี่ ถ้าตัว minion มาเห็นปุ๊บก็มองเห็นเราอยู่ดีนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าตัวของศัตรูเดินผ่านมาเห็นเราป้อมก็ยิงเราได้อยู่ดีนะครับผมดังนั้นก็ถือว่าเป็นการมาบอกกล่าวกันเฉยๆแล้วกัน ถามว่านำไปใช้จริงได้ไหมก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าปัจจัยหลายอย่างทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวของการหลบแบบนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับผมถึงจะหลบได้ยังไงก็ตาม minion ก็จะเข้ามาทำให้เราเนี่ยถูกมองเห็นอยู่ดีนะครับผมและสุดท้ายป้อมก็จะตีเราอยู่ดีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการสรุปแล้วนะครับผมว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นไปนะครับผมมันไม่ใช่บั๊กนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของระบบในเกมเท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆนะครับผมก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าตอนนี้ patch 2.1a นะครับผมได้ทำการปล่อยออกมาให้เราเล่นแล้ว มีแชมเปี้ยนหลายตัวนะครับผมที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถึงความเก่งกาจนะครับผมรวมถึงมีแชมเปี้ยนบางตัวที่มีการ buff ขึ้นมาอย่างรุนแรง และตอนนี้ใน community นะครับผมได้ทำการโพสต์และคุยกันอย่างหนักหนาว่า ตอนนี้นะครับตัวละคร 2 ตัวที่โหดมากๆเลยคือตัวของดาเรียสและตัวของซายานะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวนี้โดน buff มาหนักมากๆเลยนะครับผมดังนั้น ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากได้แชมเปี้ยนที่ไว้สำหรับการไต่ rank เนี่ยแชมเปี้ยนทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ และอย่างที่ผมบอกครับผมว่า patch 2.1a เนี่ยก็จะมีเรื่องของการปรับ balance ต่างๆ มากมายเต็มไปหมด รวมถึงจะมีแชมเปี้ยนใหม่อย่าง katarina นะครับและ katarina นะครับผมบอกเลยว่าแจกฟรีถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมครบนะครับแต่บางคนอาจจะไม่อยากแบบเสียเวลานะครับก็สามารถใช้เงินตัวของ Blue Mode ในการซื้อได้เลยนะครับแต่บางคนถ้าเกิดว่าไม่มี Blue Mode อีก อยากจะเติมเกมนะครับผมก็ขอแนะนำเป็น Cozershop นะครับผมเติมได้ 100% นะครับผมและที่สำคัญที่สุดคือราคาถูกกว่าเราเติมเองด้วยนะครับ สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเติมแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และแน่นอนครับ คิดถึง Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า